สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาเจนข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะยูทูบเบอร์บางช่องใจบางนะคะอยากจะให้คนอื่นหยุดพูดถึงตัวเองแต่ตัวเองไม่เคยหยุดพูดถึงคนอื่นพยายามจะให้เขาเลิกทำ YouTube ใจบางแบบนี้คงต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ ค่ะนายนทีใจบุญเนี่ย ไปถึงบ้านดิฉันไปอ้างกับหลายๆคนว่ามาเพื่อที่จะเคลียร์จะเจรจาปัญหาข้อพิพาท แต่คุณมีข้อพิพาทกับดิฉันแต่คุณไปขอเคลียร์กับพี่ชายดิฉันมันก็แปลกๆหนึ่งแล้วเอาตำรวจไปแล้วก็พูดว่าดิฉันด่าพ่อด่าแม่คนนั้นคนนี้ขอให้หยุดการกระทำนั้นดิฉันก็ไม่ได้ด่าใครแล้ว แต่พูดถึงไม่ได้ล่ะคะทำไมคุณถึงมีสิทธิ์พูดถึงคนอื่น คุณไปถึงแล้วคุณเอาคลิปของพี่ชายมาซอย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 กี่คลิปคุณเอาเสียงของพี่ชายมาเปิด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 กี่คลิปเอารูปพ่อออกมาทำเป็นกี่คลิปที่คุณทำรายได้ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร อะไรเป็นจริงดิฉันเล่าเรื่องจริงไปหมดแล้ว บอกว่าป้าไม่หยุดพูดถึงแม่ผมตอนนี้ไม่เรียกอียานอีบานแล้วเหรอคะ ตอนนี้ต้องเรียกป้าทุกคำแล้วใช่ไหมคะดิฉันก็คุณนทีทุกคำเหมือนกันค่ะ คุณนทีบอกว่าป้าไม่หยุดพูดถึงแม่ผมผมเปิดเลยก็แล้วกันเขาเปิดว่า ดิฉันอะ มอบที่ให้พี่ออสจริงหรือ แล้วก็บอกว่าพี่ออสเนี่ยรักน้องนะแต่น้ำท่วมปากพูดไปได้มีปัญหาเรื่องสมบัติเรื่องอะไรกัน ดิฉันเชื่อในตัวพี่ชายอยู่อย่างหนึ่งคือพี่ชายดิฉันเป็นคนที่พูดความจริง เราไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อกันใช่แต่ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางบ้านเลย อย่างที่บอกดิฉันมีไลน์พี่สาวเท่านั้นก็จะติดต่อและพี่ชายดิฉันไม่ได้เล่นเน็ตไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้เราไม่ได้คุยติดต่อกันโดยตรงใช่แต่ดิฉันติดต่อกับทางบ้านผ่าน จากทางพี่สาว มีอะไรก็คุยก็ถามไถ่พี่เป็นยังไงบ้างพี่สะใภ้เป็นยังไงหลานๆคนไหนใครอยู่ไหนอะไรยังไงก็พูดคุยกัน ตามเหมาะตามควรไม่มากไม่น้อยไม่ได้คุยกันทุกวันตามภาษาคนอยู่ไกลๆ คนอยู่ใกล้กันเขาก็ยังไม่ได้โทรคุยกันทุกวันนะคะ แล้วสิ่งที่ดิฉันพูดถึง แม่คุณหรือนางมาลีดิฉันไม่แน่ใจว่านามสกุลใช้นามสกุลใจบุญเหมือนคุณหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะคะรู้แต่ว่าคุณบอก เองว่าแม่คุณชื่อแม่มารีตอนที่แม่คุณเสียชีวิตคุณพูดเองคุณเล่าเองแม่คุณเสียชีวิตอย่างไรแม่คุณสั่งเสียไว้อย่างไรคุณพูดเองคุณเล่าเองแล้วก็มีภาพมี คลิปมีอะไรบ้างใน ประวัติเก่าๆแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังอะไรในหลายๆอย่าง ฉันก็ไม่ได้ด่าทอแม่คุณแต่ฉันก็พูดตามตรงคุณ เอาเรื่องผู้กำกับโจ้มาพูดมาทำคอนเทนต์หาเงินโดยลากทนายตั้มไปรวมด้วยดิฉันก็แค่บอกแค่ว่าคุณควรจะเป็นห่วง นายชัยพลมากกว่าที่แม่คุณก่อนตายถึงขนาดฝากฝังคุณไว้ว่าอย่าทิ้งลุง เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะมาห่วงมาวุ่นวายกับ เรื่องของทนายตั้มคุณไปห่วงลุงคุณที่แม่สั่งไว้ก่อนตายไม่ดีกว่าหรือคะ ถ้าแม่คุณรู้ว่า อุตส่าห์ห่วงใยชัยพลขนาดนี้สั่งเสียไม่ให้ลูกทิ้งชัยพล แต่ลูกไม่สามารถจะอยู่เคียงข้างช่วยเหลือชัยพลได้เพราะชัยพลไม่เอาโดนชัยพลไล่ออกมาจากนาแล้วก็พูดสารพัดว่าลูกชายของแม่มารีเนี่ยเป็นคนที่มี นิสัยสันดานอย่างไร ในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวในเรื่องหย่าในเรื่องอะไรแล้วก็ในเรื่องถึง พูดเป็นในๆให้เราเข้าใจว่าเงินที่ทำ YouTube ได้จากการไปดูคลิปคนนู้นคนนี้มานั่น ลูกชายของคุณแม่มารีเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรหรือแบบไหนอะไรไงเป็นการพูดทำให้คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนัก หลายหลายอย่างนะคะ สิ่งที่ฉันพูดมันเป็นความจริงแล้วไม่ได้ด่าแม่คุณ ฉันก็ปรับเปลี่ยนตามที่คุณต้องการแล้วไงว่าไม่ให้ด่าพ่อด่าแม่ใครฉันก็ไม่ได้ด่าแต่ตอนนี้คุณกำลังพูดอะไร คุณกำลัง เอาพี่ชายฉันเป็นตัวประกันออกมาพูดว่าพี่ออสได้น้ำท่วมปากมีปัญหาเรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องนี้ที่ฉันจริงๆเล่าไปตั้งนานแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาบอกว่า มาเสวยสุขอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่เคยได้ห่วงใยครอบครัวไม่ดูแลพ่อแม่ไอ้ไหลเป็นคนพูดดิฉันก็เล่าให้ฟังแล้วว่าดิฉันจากมาดิฉันเตรียมอะไรไว้ให้พ่อแม่บ้าง อย่างบ้านที่อยู่ ที่ดินที่บ้านสมบัติที่บ้านดิฉันก็เล่าให้ฟังว่าแบ่งกัน พ่อซื้อที่ ก็แยกยกชื่อให้ลูกที่ของดิฉันเนี่ยได้รับการโอนชื่อ เป็นชื่อดิฉันมาตั้งแต่ยังอยู่ที่เมืองไทยนะคะแต่ดิฉันไม่เคยไปเก็บไปกินไปยุ่งไปเกี่ยว มีชื่อเป็นเจ้าของที่แล้วก็แม่เป็นคนดูแล เป็นคนเก็บเป็นคนเกี่ยวดิฉันมีการช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง แล้วดิฉันก็เคยเล่าแล้วว่า พี่ชาย ยังไม่มีที่ปลูกบ้านเขามีที่ของเขาที่พ่อซื้อให้เป็นสวนปาล์มแต่อยู่อีกที่หนึ่งไกลมากแล้วตอนนั้นยังไม่มีความสะดวกอะไรยังไง ก็คืออยากจะปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกันดิฉันก็บอกว่าเอาสิ ตรงนี้ปลูกไปเลยเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะโอนให้แบ่งแยกโฉนดแล้วโอนให้ปลูกไปก่อนไม่ต้องห่วงตอนนี้ยังไม่มีจังหวะที่จะไป ทำธุรกรรมอะไรได้ทั้งนั้น แล้วก็ตกลงกันอย่างนี้แล้วดิฉันก็พูดไปตามจริงว่าดิฉันยกให้อย่างเดียวนะคือจะให้มาจ่ายค่าโอนค่าอะไรดิฉันไม่ทำ ไอ้ค่าอะไรตรงนี้เนี่ย ให้ไปจัดการค่าโสหุ้ยทั้งหลายมันก็มีค่าโอนค่าแบ่งที่ค่าแบ่งโฉนด ค่ารังวัดค่าอะไรไงก็ตรงนี้มีการหารกันโดยพี่สาวดิฉันเป็นคนจัดการพี่ชายก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้อง ถึงเวลาดิฉันก็มอบอำนาจให้พี่สาวจัดการโอนให้ที่ตรงนั้นก็เป็นของพี่ออสแต่เป็นที่ดั้งเดิม อยู่ในแผ่นที่มันเป็นชื่อของดิฉันทั้งหมดในตอนแรกมีโฉนดเดียว ตอนหลังก็แบ่งแยกเป็น3โฉนดดิฉันก็เล่าความจริงไปทุกอย่างแต่ตอนนี้คุณ เอามาพูดราวกับว่าพี่ชายฉันเล่าให้คุณฟังระบายให้คุณฟังว่ามีปัญหากับน้องน้องฮุบสมบัติน้องนั่นน้องนี่ ดิฉันไม่เชื่อว่าพี่ออสจะพูดอย่างนั้นเพราะมันไม่ใช่ความจริงพี่ดิฉันจะยังไงก็ตามที พี่ชายพูดแต่ความจริงเสมอเหมือนกับที่ดิฉันพูดแต่ความจริงแต่คุณบอกมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเปิดเผยดิฉันแจ้งให้ทางบ้านทราบแล้วนะคะว่าดิฉันไม่รู้ว่าพี่ออสไปพูดอะไรกับเขาหรือแต่ตอนนี้เขาบอกว่าพี่ออสเนี่ยไม่พอใจน้องเรื่องมรดกเรื่องสมบัติแต่น้ำท่วมปากพูดไม่ได้เขาเป็นคนเอามาเล่าเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณากันเอาเองว่าใครเป็นคนพูดมีการพูดจริงมีการบิดเบือนอะไรกันไหมขนาดบ้านที่พ่ออยู่ เขาก็ยังเอาไปพูดบิดเบือนกันว่าพ่อนี่นั่งรอลูกสาวไม่มีใครดูแลพ่ออยู่บ้านคนเดียว บ้านหลังนั้นพ่ออยู่คนเดียวจริงอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังค่ะ แต่บ้านพี่ชายอยู่ห่างไปไม่เท่าไหร่ มองเห็นกันอยู่คุณไปถึงที่คุณก็รู้อยู่ทำไมคุณต้องเอามาพูดเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาบอกว่าไม่หยุดพูดถึงแม่ผมฉันไม่ได้ด่าแม่คุณแล้วนะคะ มีคำไหนบ้างที่ด่าไม่ได้ด่าแล้ว แต่ดิฉันพูดในความจริงเพราะคุณเป็นคนเล่าเองว่าแม่คุณสั่งเสียไว้อย่างไร แล้วก็เห็นคุณเป็นห่วงเป็นใยว่าพ่อฉันอยู่คนเดียวไม่มีลูกดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ดิฉันก็เลยเล็งเห็นว่าคุณเป็นคนกตัญญูดีนะก็เลยจะเชิดชูความกตัญญูของคุณสักหน่อยหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะดิฉันไม่ได้เอามาตำหนิอะไรยังไงแต่เห็นคุณเป็นคนกตัญญูจะไปบวชยกพานแพรอย่างนี้ไปน่าจะเป็นการไปบวชตอนนั้นปี18นะคะซึ่งน่าจะเป็นปีที่คุณ ไปบวชที่วัดดานพระอินทร์มีภาพใกล้เคียงกันคุณก็ยังไปกราบไปลาพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่ได้รับบุญจากการบวชของคุณแม้ว่ามันจะเป็นการบวชเพื่อเลี่ยงอะไรบางอย่างก็ตามทีนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็คือความดีของคุณว่าคุณรักพ่อรักแม่คุณกตัญญูคุณไปไหว้ ตาจุ่มพ่อคุณ แล้วก็ นางมารีแม่คุณ ฉันชื่นชมถึงต้องเอามาให้ดู ตอนนี้ทุกคนรู้กันว่านางมาลีได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ได้ เสียคุณไว้อะไรอย่างไร แต่ไม่รู้ว่าพ่อคุณตาจุ่มยังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้ายังไงก็ฝากกราบคุณไปกราบพ่อดิฉัน คุณไปเอาของอะไรไปฝากพ่อดิฉัน ดิฉันก็เลยนึกถึงว่าดิฉันควรจะตอบแทนคุณ ด้วยการฝากกราบพ่อของคุณด้วย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ฝากกราบด้วยละกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณที่ตาจุ่มกับนางมาลี เลี้ยงลูกคือเลี้ยงคุณมาให้เป็น คนดีมากได้ดิบได้ดีขนาดนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของตาจุ่มกับนางมารีนะคะ ดิฉัน ชื่นชมความกตัญญูของคุณ จะหนีไปบวชทั้งทีก็ยังอุตส่าห์ไปกราบพ่อกับแม่ถือว่าเป็นลูกกตัญญูมากๆค่ะ ยินดีด้วยนะคะตาจุ่มคงดีใจ นางมารีที่ อยู่ในสัมปรายภพก็คงจะมีความสุขที่ลูกชายเป็นคนดีกตัญญู ขนาดโดนนายชัยพลไล่ออกจากนาดงดอกแล้ว คุณก็ยังไม่ทิ้งเขา คุณก็ยังพยายามปกป้องเขา คุณก็ยังพยายามพูดถึงเขา ยังพยายามที่จะ ปกป้องเขาด้วยการกำจัด คนที่ มีปัญหามีคอนฟ lict กับนายชัยพล ก็ถือว่าคุณก็พยายามรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนางมารีแม่คุณก่อนจะเสียชีวิต ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ตาจุ่มกับนางมารีที่มีรูปที่แสนดีแบบนี้